สวัสดีครับ วันนี้นะ มาดู beyblade ของเก่ากัน โอเค ก็ได้รับความ อนุเคราะห์นะฮะ จาก เพจ แซนซี Factory นะฮะ ก็คือมาให้เขาดูเบเบด สภาพมือสอง นะ แต่เป็นรุ่นหนึ่งที่เขาเก็บสะสมไว้นะครับ แล้วก็มาแบ่งกันให้เชยชมนะฮะ ในนี้ก็จะมี ตัวเบเบดในรุ่นของ เมื่อก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นเบสที่มันจะเป็นลูกมาเลยไม่มีการประกอบนะฮะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นพยัคฆ์ขาวนะ เคยเห็น อ่า ตัว พยัคฆ์ขาวใน beyblade X จะเป็นพยัคฆ์ขาวรุ่นแรกนะฮะ เบอร์หนึ่งนะ ก็คือตัวนี้ นี่คือ ตัวพยัคฆ์ขาวรุ่นแรก เบสสมัยก่อน beyblade สมัยก่อนนะฮะ ลูกจะเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ Extreme นะ ก็จะไม่มีตัวบิดเป็นเกียร์นะฮะ เทียบกับ ตัวนี้ นะฮะ โดยความสูงตัวละเชดก็จะสูงกว่าเห็นไหม แล้วก็ ตัวเบส มีขนาด เท่ากันไหมหรอ เหมือนตัวนี้จะเล็กกว่านะฮะ ตัวนี้จะใหญ่กว่าเมื่อลองเทียบกันดูเนาะ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเทียบก่อน เออ เล็กกว่านิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ นี่ พยัคฆ์ขาวต้นแบบ นะฮะ จริงๆก็มีเยอะแยะนะ อันนี้มังกรฟ้า นะฮะ แต่ว่าทุกทุกตัวจะทรงเตี้ยหมดเลยนะ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นพยัคฆ์ขาวร่างร่างที่เท่าไหร่ไม่รู้พอดีผมผมไม่ได้ตามตัว เบเบดเนาะ คือไม่ได้ตามตัวการ์ตูน นะฮะ อันนี้ก็อันนี้หมาป่า หมาป่าบินได้ อันนี้พยัคฆ์ขาวไม่รู้ร่างที่สามหรือร่างที่เท่าไหร่นะ ก็อันนี้มังกรฟ้านะครับ ประมาณนี้ อันนี้ อันนี้ก็พยัคฆ์ขาว เหมือนจะคนละร่างหรือป่ะ นี่นะ อ่าพยัคฆ์ขาวน่าจะมีสามร่าง นี่ ไม่รู้ว่าจะมีรีเมคเต่าคะนองมาหรือเปล่านะฮะ ส่วนนี้หงแดง เห็นไหม อันนี้น่าจะซ้ำกัน นี่หงแดงนะ เต่าคะนอง ใครยังไม่เคยเห็นนะ อันนี้เต่าคะนองนะฮะ ตอนนี้เต่าเต่าคะนอง ตัวใหม่จะมานะฮะ ชื่อว่าแบ็คชิลนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีการทำรีเมคหรือเปล่าที่เป็นเบสของเต่าคะนองจริงๆนะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ แมวน้ำ เอ้ยไม่ใช่ ซี โบท อ๋อปลาวาฬนี่ปลาวาฬเบสปลาวาฬ อันนี้ไม่มีอะไร มีแค่เขียนว่าหมุนขวา ตัวนี้อะไร อ่า อันนี้ อันนี้ปลาวาฬร่างสองนะ เบสใหญ่ขึ้น น่าจะขนาดเท่าฟีนิกวิงหรือเปล่า เดี๋ยวลองเอาฟีนิกวิงมาก่อนนะครับ นี่คือฟีนิกวิง อันนี้ก็ใหญ่กว่าฟีนิกวิง โอ้ใหญ่เป็นเท่าเลย เอ๊ะ น่าจะวิสาลอสไหม ขนาดวิสาลอสยังไม่เท่าดูดิ โอเคครับ มีตัวไหนอีกบ้างนะฮะ ไม่มีเลย น่าจะหมดแล้ว อันนี้หงแดงตัว อันนี้มังกรฟ้า อันนี้เต่าคะนอง นะฮะ อันนี้จะเป็นสาย defense นะ อ่า หมาป่าร่างทองนะ แล้วก็น่าจะหมดแล้วแหละ ไม่น่ามีละ ตัวนี้ตัวไหนเนี่ย อันนี้เหมือนปลาวาฬแต่ไม่ใช่ อันนี้ตัวอะไรเหมือนเหมือนลิงเลย อ่าอันนี้เต่าคะนองอีกเวอร์ชันนะฮะ อันนี้มังกรฟ้าจะเหมือนดันแบ็ก จะเหมือนจะเหมือนจะเหมือนดันแบ็กเจอร์ป่ะ เคี้ยวเยอะนะฮะ ตามนี้ ตัวนี้เหมือนกิฟฟิน แต่ทุกอย่างจะทรงเตี้ยหมดเลย นี่จะเป็นเบสมือสองแล้วก็มีพังบ้างไม่พังบ้างนะฮะ ตัวไหนเล่นได้ก็เล่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองพยัคฆ์ขาวกันนะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวยิงไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมสนามแป๊บนะครับ อ่า สนามเบเบดผมไม่มีนะฮะ ตัวเก่านี้เราก็จะใช้สนามเบเบดที่เป็นของ Extreme นะฮะ ตัวซึ่งพวกนี้มันเข้า Extreme Line ไม่ได้นะ และสายเมื่อก่อนจะยาวมาก แต่ที่ยิงตัวจิ๊ดเดียวนะฮะ นี่นะ อ่าจำได้เหมือนที่ยิงตัวนี้มันจะเหมือนตัวของอะไรนะ เอ็น ที Set ใช่ไหมดันซอสถ้าจำไม่ผิดนะ ขนาดเท่านี้แหละ อ่าเราก็จะมาลองยิงกันนะฮะ ที่จับเมื่อก่อนจะไม่มี ไม่มีอะไรนะไม่มี ตัว ยึดนะฮะฉะนั้นแรงเหวี่ยงก็จะต่ำมาก นะครับ วันนี้เราเอาตัวพยัคฆ์ขาวล่างต่อแล้วกันใส่ดูนะฮะ ตัวรูดก็จะยาวมากนะครับ หนึ่งสองสาม อ้าวไม่ไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ดีมันมาติดแน่นขึ้นมาไม่ได้นะ ลองดึงใหม่นะฮะ อ้าว ของเล่นเก่าพังแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวก่อนนะเปลี่ยนตัวยิงแป๊บ โอเค ลองเปลี่ยนตัวยิงดีกว่าอยู่ดีก็ไม่ไป พยัคฆ์ขาวรุ่นแรกนะฮะ มาลองดูกัน หนึ่งสองสาม อ่ามันจะหมุนแบบนี้นะครับ เมื่อกี้น่าจะยึดแน่นไปหน่อยนะ ตีได้ไหมก็คงตีได้แหละ นะ ลายลวดลายพยัคฆ์ขาวหมุนเหมือนเหมือนกันเลยเนาะ อ่ะลองดูลองดูพยัคฆ์ขาวร่างสองนะ หนึ่งสองสาม อ่า หมุนนานอยู่นะ ขนาดพยัคฆ์ขาวครั้งแรกหมุนไปตั้งนานแล้วนะ ประมาณนี้ฮะ ก็อย่างว่าแหละมันไม่มีมันไม่มี Extreme Dash เนาะทำให้เวลาหมุนก็จะหมุนแบบสั้นๆง่ายๆประมาณนี้นะฮะ โอเคเราตีกันให้ดูคร่าวๆนะฮะแล้วก็ของเล่นยุคเก่าก็จะประมาณนี้นะฮะเผื่อใครเข้าวงการเบเบครั้งแรกแล้วไม่เคยเห็นนะฮะก็ ให้ดูไว้นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะครับชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะสนับสนุนกัน ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะขอบคุณที่ติดตามนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ